สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น Dandy World กันอีกแล้วนะทุกคนแล้ววันนี้เราก็จะมาเก็บ research ไอตัวนี้กันต่อนะครับทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่ เราจะมาเก็บตัวนี้กันต่อนะทุกคนให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับวันนี้ไปเราไปกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นี้มันเป็นสถานะไทยแท้นะทุกคนดังนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงนะทุกคนจะอ่านไม่ออกนี่เห็นไหมนี่ความทนทานไม่ได้ใช้งาน นี่เห็นไหมความไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลย ไม่มีใครสามารถ เฮ้ย เห็นไหมทุกคนภาษาไทยหมด ไทยหมดไม่สนลูกใครเนี่ยสกัดอีชอนเออลูอีเนี่ยเนี่ยหยิบขึ้นเห็นไหมทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดเลยเริ่มลืมก็มือก็ไม่ใจ What the fuck ขอสมอเปล่าเปล่าเปล่าผมโดนกัดหนึ่งครั้ง โอ้ยลูอีสอิ้วลำไย What the fuck ลูอี
เราควรจะเริ่มใหม่ไหม
เออ ใช่ ไป
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ คราวนี้ผมเอาจริงเลยนะทุกคน ภาษาไทยแท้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 มากอืมห้องคลอดกัน ห้องคลอดหมายความว่าอะไร ห้องคลอดหมายความว่า ห้องคลอดเหรอ เฮ้ยคอสโมไปไหนเนี่ย สกัด ฝัน ฝันหวาน หวานเจี๊ยบเหรียญจ๊อบ โอชิมโป ชาลิมปะโล จักรวาลไปแล้ว คุณ ชีตวัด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 คุณ เครื่องตรงนี้ <coughs> เป็นหน้าที่ของผม อืม เออปืบเยี่ยมมาก ไทยจริง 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 เยี่ยมมาก ภาษาไทย คุณจ๊อบแปลว่าเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ่า ผมโดนติดกับเพลง ช่วยด้วย ใครก็ได้ ผมโดนคู่กันอีกแล้ว ลงมาเดินในนี้อีกแล้ว อีนี่ อีนะ มานี่เลย ไก่ดู สเตลห้าดาวไม่เหลือ ไม่เหลือครับสเตลห้าดาวไม่ ไม่อะไรไม่เหลือสเตลห้าดาวไม่อะไรครับไม่ ไม่เหลือ ยืนยันความปลอดภัยนี่นะ ที่นี่ ทีนี้จะเอายังไงดี เร็วๆนะรีบกำลังจะออกนะเห็นไหมภาษาไทยจริงๆ ห้าสิบห้า เออเดี๋ยวนี่มันขายอะไรโอ้ เพื่อน <laughs> ทำไมมันเราจะได้ลงตั้งแต่ชั้นแรกเลย หรือว่าเรา hardcore ได้ มัน hardcore ได้จริงๆใช่ไหม ผมว่าเป็นไปได้ หรือเปล่า มันอาจจะเป็น hardcore ได้ก็จริง ดูนะ ทีนี้เราจะแบบไม่ตายให้ดูเลย นี่ขนาดผมเล่นระดับเซียนแล้วนะผมยังไม่เหลือ ผมเซียนขนาดคัดกาขนาดนี้พีระดับกากยังเห็นได้ ยาถ่าย เออ การการรวบรวมเลสโซแอนเดสโซ แรงดึงดูดและความความ ภาคภูมิใจ Hello machine เครื่องแรกอยู่ไหนอุ๊ย เจอเลยเหรอ สวย อุ๊ยเจอเครื่องว่ะ แล้วก็เจอยาถ่ายด้วยโอ้โห คิดสักพัก เดินกลับขึ้นไปแน่เลย <laughs> มันเดินเข้าไปในสองห้องนะห้องหนังสือ
นี่
นี่แล้วก็ สกัดต่อ สีอะไรสีฟ้า สเตล สเตลแคนดี้เนี่ยลูกอมแบบเนียน ลูกอมแนบเนียน อะไรคือลูกอมแนบเนียนว่าอิสลูกอมแนบเนียน
ผมเห็นตุ๊กตาเดินออกมาจากห้อง
แล้วมันไปไหน เห็นไหมมันกำลังแอบจ้องมองผมจากหน้าต่าง
มันไม่ขึ้นจากบันได แล้วก็อยู่ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
ห้องห้องห้องฝั่งตรงข้ามของที่
Why What the heck ยาไทย ตกใจยาท่าหมด
โดดได้นะโดดได้
ไม่ต้องวน
คนละสองเครื่องนะ
ไม่ต้องวนในห้องนี้
คนละสองเครื่องนะ
เสร็จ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  เออความสงบ
คนละสองเครื่องนะ
คุณเห็นยัตเต้ไหมมันเลือเข้าไปกลางคางแบบ สั้นขวา
แล้วมันมาหาผมไหม
ไม่รู้นะ
ฝั่งตรงข้ามมาไหม
ไม่นะผมเห็นเครื่องสุดท้ายแล้วไป
ผมผมขอได้ป่ะ
เราต้องรีบจบคุณเพราะผมไม่อยากรอ เพราะว่าผมต้องการ
ลองยัดตาด้วยนะ
มันอยู่ไหน
ห้องคุณ
จริงดิ
ฝั่งตรงข้ามหรือไม่
ผมอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามที่ผมเคยผ่านมานั่นแหละ
ฝั่งข้ามผมเปล่า
ไม่อะฝั่งที่มันอยู่ตรงข้ามกับไอ้ห้องนั้นอะ ที่ผมเพิ่งเคยไปอะ
อ๋อห้องนี้ใช่ไหมที่มีโปสเตอร์แอสโต
ใช่
โอเคยัตตา
วิ่งไหม
ไม่วิ่ง
มันอยู่ไหน
ยัตตาไม่วิ่ง
ระยะท่าอยู่ไหน
ฝั่งตรงข้าม
ฮะตรงนู้นเลยเหรอ
ตรงนู่นน่ะ อีกฝั่งบันไดอ่ะ
นู่น นู่นหมายถึงอยู่ไกลเลยใช่ไหม
อีกฝั่งบันได
ถ้ามันจะเดินลงมาให้บอกด้วยนะ ผมวิ่งโคตรช้า
ช้ามากมั้ง
โคตรช้าจริงๆผมหนีผมหนีแดนนี่แทบไม่ทันอะ
จริงดิ
จริง ลาตีสวัสดิ์ คุณ อย่าถ่ายอยู่ไหม อืม
เย
อ่ะ
้
มันง่ายขนาดนี้เลยสินะ
แอสโตคือเพื่อนยากของแดดดี้และแดดดี้มีสัตว์เลี้ยงเป็น
อืม
มูจิซาวุและแดดดี้
nice
ด้านหลังเขาโคตรดำ
ว้าว ว้าว that is so nice
ตอนนี้ลัตเตอร์ก็มีสี่หัวใจแล้วครับ
มันมีไม่ได้หรอก โก ไม่มีคนบ้านที่มีสีหัวใจการวิจัยของทีชาไปแล้ว
ปีจาก
อะไรคือทีชาไปแล้ว ผมไม่เข้าใจ เอ้ยตัวอะไรมา ใช่ไหม ไม่ใช่ตกใจมัวสวยอีกแล้ว
มันอาจมีตัวล่องหน
ล่องหนหมายถึงไอ้คอนนี่เหรอ
ผมเคยเจอคอสโมล่องหน
หืม อย่าถ่าย อย่าถ่ายกับทีชา
มันไม่ใช่วันของแกเหรอ
ดูมันดิ ตึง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 
ที่จะ
อยู่ไหน มันอยู่ไหนอะ
อยู่นั่น
ไหน
นั่น เห็นกล่อง
โอ้ นั่นไง ไอ้กล่องฟ้า แล้วก็เดินกลับไปด้วยความโง่เขลา
มีเครื่องไม่ค่อยอันตราย
ต้องอันตรายไงมันผีชอบมาบ่อยตรงเนี้ย
เจอเครื่อง
นี่เนี่ย นี่ขนาดผมปั่นช้าผมก็ทำเครื่องได้เยอะเหมือนกันนะ เอาตามตรง ลูกอมยาง มันยางตรงไหน ยางตรงไหนเอาปากกามาวง วิ ทิชา ของยาดยาต้าไปเลยในจาวิจัย ของยาต้าไปแล้ว พลังจิตทำเครื่องโคตรดี รู้ไหมแอสโตไม่ได้ทำอะไรเลย
และผมก็ยังทำเครื่องไม่ได้เพราะ
ถ้าคุณทำเครื่องมันก็จะเห็นคุณ คุณตอนนี้
คุณก็เดินกับหลงไปแล้ว
ตอนนี้ผมสกัดสถานีชอตรงเนี้ย
ลุงตีจ๋าด้วยนะ
เซิร์ฟของเป็นเซิร์ฟไทยแท้เท่านั้น ดูดิ ความทนทานของคุณอะ
หืม
ความอะไรของคุณความอะไร
อันไหนเหรอความทนทาน
อุ้ยของคุณไม่ใช่ไทยแท้อะ ผมผมไทยแท้ แต่อย่างน้อย มันก็อ่านได้เหมือนกัน มากมั้ง และ
ที่ชา
ไอติจาก็จำศีลเหมือนเดิม โอ้ในตรงที่ทีชาก็แค่จำศีลนี่เราทำมีเครื่องได้แฮะ แต่ไปไม่ได้
ขอได้เปล่าเครื่อง
ไป ครับไปนู่นละ
I know
ว่าอย่าถ่ายมาตอบ เราต้อง จุกกลับไปเราต้องจุกกลับไป
เจอเครื่อง
ใช่ในนั้นน่ะเบะ
What the <laughs> ได้ยินเสียงนี้ไหม
อย่าท่าเดินกลับไปละ
วิจาเดินไปแล้ว
เดิม
I know
แล้วเราก็อยู่ใกล้หน้าลิฟต์จริงมาก
ผมไม่คิดว่าเครื่องมันจะมาอยู่ตรงนี้ได้นะ
มันก็อยู่ได้เลยว่า คนตรงนี้เป็นที่ซ่อนที่ แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา
I know
I know
you belong
อะไร What is I know you belong ต้องแบบ take me home โอ้โอ
I say no no
ถ้าเพื่อนยกขาแม้แต่ก้าวเดียวตู้ take me home
Shut up
อุ้ยอย่าถ่าย
ผมเร็วกว่าคุณ
ผมมาสิเร็วกว่าคุณคุณช้ากว่าผมตั้งเยอะ
เพราะผมมีสิ่งนี้
คุณนี่นะ เก๋ขึ้น
เจเดเดดิ
เฮ้ยแน่ใจนะว่าคุณมีเทปไม่ใช่ไหม
มา
ยี่สิบ
อีสาว จำได้ไหมได้เยตต้ามาวันที่สองเล่นไปสักพักทำ quest เสร็จแล้ว
เออใช่ มันงงมากเลย Anxiety checking up for me somebody watching me
Eat my exam
เพียบเลยกล้องในบ้านเพียบเลย ประตูเปิดขึ้นภายในสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเปิด เออ นั่นแหละแอสโตเขาผมได้ทุกอย่าง
เออเครื่องหน้าลิฟต์ก็ถือว่าอันตราย ป๊อปปี้ จักรวาลกับป๊อปปี้
จักรวาลไปแล้วว้าย
จักรวาลไปแล้วว้าย จักรวาลกลับมาแล้ว
คุณดูดิ คนสายล่อควรจะใช้โต๊ะเป็นกรล่อนะเพราะอะไรรู้ไหมคนดูดิโต๊ะมันหมุนได้ดีอ่ะเราสามารถหมุนรอบโต๊ะเพื่อล่อได้ แต่ค่อยๆหมุนช้าๆนะไม่งั้นเดี๋ยวผีมันก็จะกลับหัว
Somebody watching me eat my anxiety ป๊อปปี้เห็นโคตรไกลเลย แถมเชื่อไหมป๊อปปี้มันชอบเดินหน้า ใช่ไหม
มันเดินถอยหลัง
มันชอบจะเดินหน้า
แฮมฟันฟันฟันเฮ้ยมันจะฟันพี่ หืม อืม นี่คือตัวละครที่เก่งที่สุดอันดับที่หนึ่ง เกรซ อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอ๊ะไอ้ป๊อปปี
ทุกคนรู้จักไหม
้
fresh meat fresh meat fresh meat คุณป๊อปปี้มันอยู่ไหน
อยู่ชั้นบน
แล้วคุณก็โดนมันเห็น คุณวิ่งเร็วไหม คุณวิ่งเร็วสามดาวใช่ไหม
สอง
วิ่งเร็วสี่แน่ๆเพราะคุณใส่ของอะไรอ่ะ
เออใส่ของกากกับของกาก ใส่ของลูกตนเองกับของไอ้กระจกแตก
ใส่ของลูกสดเองกับใส่ของกระจกแตก ความฝันมันเหมือน
หวานมากเลย
หวานจนเบาหวานขึ้นอ่ะ
ตับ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 
เสียงอะไร
ตับไตไส้ผุ
อ๋อ
ตับตับตับ
หืม
ตับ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 
การวิจัยของมาริไปแล้ว What
มารีตัวอะไร
อะ What is a มาริ ต้นดอกมะลิเหรอ เฮ้ย เครื่องอยู่ร้อนแล้วไม่มีใครสังเกตอีกแล้ว
<laughs> มันไม่เคยเคยมีใครสังเกตเลย
ผมไม่จะบอก
ระวังได้
อะไรคือมะลิ ป๊อปปี้คุณ ไอ้ป๊อปปี้ชื่อมันคล้ายมะลิไงดอกป๊อปปี้รู้จักไหม เอ้า
อัพพรึมอัพพรึม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาตอบเลยบร
อะไรอะไรอะไร เดี๋ยวเหอะ ทุกคนทุกคนทุกคนป๊อปปี้มันแปลว่ามะลิหรือเปล่า มันก็เลยบอกว่าการวิจัยมะลิไปแล้ว
โอ้มาลีมาแล้ว
แล้วมะลิก็เห็นผม ว้ายเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
แปลกๆนะทำไมมันตื้อตื้อตื้อนั้นน่ะ
มันกำลังตอบอะไร
คุณรู้ไหมที่ที่ควรรอดที่สุดก็คือที่ที่มันผีมันชอบซิกแซกอะตรงที่สุด
เอ๊ะเอ๊ะ
ว้ายมันเดินมาทางนี้ ว้าย
เอ๊ะ
น่ากลัวเกิน
อโนอยู่ด้านหลัง
ว้าย
มันก็จะ
<gasps> เล่นหัวใจเลยเนี่ย ดูงี้ซื้อของร้าน Dandy ดีกว่าจะได้ให้มันไม่มีคอสโมในเกมนี้ โอ๊ย ผมเห็นมันมีดวงดาวออกมาจากตัวตัวของของไอ้นี่ด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะ
คุณเห็นตัวอะไรไหม
กูทอยกูทอย
คุณเห็นเห็นเห็นญาติกูทอยเหรอ
กูทอย
จูดี้ มา ของดีต้องหอก What the heck โลก ขโมยเหรียญฮะความทนทานดิ ผมชอบความทนทาน
ไม่ใช่ความทนทานมันหมายว่าความอดทน
ความทนทาน
คุณไม่อยากได้หัวใจเพิ่มหรือทวีคูณ
คุณ โลก โลก มันไม่ใช่ทวีคูณมันเขียนว่าโลก โลก โลกอะโลกกับลากอะรู้จักไหมโลกลากอะได้เสียเดินเหรอ
ไม่มี
แล้วคุณได้ยินจากไหน
ผมบอกไม่มี
เฮอร์เลอร์คิดเทน เมนแน่ๆ
ไม่มี
ป๊อปปี้
ป๊อปปี้กับตัวที่คุณเกลียดเฮ้ยฝั่งนี้มีสี่เครื่องเลย
ทู อุ๊ยเวนนีดในที่สุดก็ออก
ฝั่งนี้มีสามเครื่องก็จะจบแล้ว
<coughs> มาลีอีกแล้ว <laughs> อะไรคือมาลี
มาลิงกิงกอง
หมาที่เคยอยู่กับผมแล้วเขาบวมๆนั่นแหละชื่อมาลีแล้วผมก็มีหมาตัวหนึ่งที่ตุยไปแล้ว ตุยไปจริงๆ
ตอนนี้ก็เห็นคุณคิดว่าบอมเบย์กับ
คุณ
Dandy เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนเอ้ยเหมือนสิ ตรงที่ร้านค้า
และก็มีสัตว์เลี้ยง
แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงบอมเบ็ดเป็นโค Dandy เป็น
คุณป๊อปปี้มาส่องกระจกทำไมเนี่ย
มันส่องกระจกห้องคุณเหรอ แล้วมันจะเดินลงมาทางคุณไหม
ไม่รู้มันเดินอยู่
ราตรีสวัสดี
แล้วมันก็
เดินกลับไป โง่จัง เอ้ยเจอเครื่องสุดท้ายละ
นี่เห็นไหมฝั่งเดียวก็เจอเครื่องสุดท้ายได้
ก็มันมีแค่หนึ่งฝั่งอะ
ฝั่งนั้นก็มีนะฝั่งที่มีโปสเตอร์แอป
คุณรู้ไหมไอ้พวกเมนเมนจะอยู่ด้านล่างหมดเลย
เออฟังดีๆนะ
ว่า
เห็นโปสเตอร์นี้ไหมสปาเชลลี่วีแล้วก็แอสโตแล้ว
ทิชา
แล้วแล้วแล้วแพมโบระหว่างคอสโมไปหาคุณ
มาเดิน หรอ จริงดิ
แล้วมันก็เดินกลับหลัง
เอ้า ชอบแซดอันนี้คือ
และแพมโบมันหายไปไหน
What is a pebble ก็ป้ายมันหลังอ่ะ
ป้า
คุณ
ป้ายใหญ่มีแค่สี่ป้ายเอง
คุณแพบเบิลมันหายไปไหน Day in the daytime คุณไม่อ่านเลยเหรอ
Make in the day time คืออะไร
Day out
เอาออกคืออะไร
ไม่เกี่ยวเลยคุณเอ๊ะ มันมีป้ายนี้ตั้งแต่แรกคุณไม่เห็นจริง ๆดิ
ผมเห็นคอสโม
มันอยู่ไหน
จริง
อืมมันกำลังเดินทางไป พร้อมกับบ๊อบบี้ เพื่อนรักคู่ใจมัน มันเดินตามผมอย่างเดียวเลยช่วยด้วย วายวาย
วัดี
ดวง
ร้องไห้ทำไม
มาแล้ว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  ติ้งไม่เพลงเคียเดลูน
เฮียเจ้า
ผมไม่ได้ยินอ่ะ
ผมได้ยินแค่อ้าว
ตึงดึงดึง ตึงดึงดึง
Eye of Ender
You are making a big mistake.
คืออะไร
คุณได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดอย่างหนัก
หนักมากมังแค่ไม่ให้เทส
โอ้โอ
ชิปเป่ง
หนักเกิน โอ้โห
สา
หา นี่มันนี่ สิ่งที่เรียกว่าเกย์เกย์พลัช โอ้โอโอ้โอโอ้โอย โอ้โอโอ้โอ
ยาต้ากับแดน
แย่ถ่ายที่ได้จากโลก
แดนดี้ไลออน
คุณเราต้องเรียกแดนดี้ไลออนมา แดนดี้จ๋า
แดนดี้
ไม่เห็นจริงดิ ตาบอดจังเลย เนี่ยเพื่อนคุณเองเนี่ย
แดนดี้สุดคนเล็กเป็ด
นี่ไง ตรงนู้น แล้วจะเอาไอ้นี่ยังไงดี Stealth Rock สูงสูง
ผมใกล้ได้แดนดี้แล้ว เหลือแค่ผมต้องฆ่าตัวตายแล้วผมเก็บแดนดี้ไปด้วย
ไม่เห็นเหรอ เพื่อนตัวเองไม่เห็นจริง ๆ ดิ มีแต่แค่ไอยาถ่ายเนี่ยเห็นโคตรชัดเลยอะโอเค โอ้
คุณจอเบเกอร์มันของระดับแรงเลยนะ
เจนนี่สื่อคนเล็กติด ไม่เห็นเพื่อนตัวเองจริงดิ
ผมจะได้แดนดี้แล้ว
You are making a big mistake ของแท้
คุณผมจะได้แดนดี้แล้วเหลือแค่ให้แดนดี้มันเห็น
อู้เอียถ่ายไม่เอาเว้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผมจะได้แดนดี้แล้วเหลือแค่ให้แดนดี้มันเห็นนะ
ไม่มองในระยะของมัน เป็นไง บอกละไอสิ่งนี้มันน่ะ
ไม่สนใจหรอ
เพื่อนตัวเองเนี่ย เพื่อนเราอะดูดิเพื่อนมาเนี่ย ไม่เห็นจริงดิ เฮ้ย โง่อะ เดี๋ยวเราต้องให้มันหันมาทางนี้ มาเร็ว มาเร็ว
ไปแล้วจู้ไม่อยู่แล้วจ้า
กินโคลากับเป๊ปซี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ย
เดี๋ยวก่อนดิคุณนะอย่าเพิ่งตะโกนเรียนจบแล้วเว้ย
เรียนจบแล้วเว้ย
คุณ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  ไอหมอนั่นจะมา
อายาตาเอเลียนโหดไนท์
ยาถ่าย
อ๋อแดดี้ไลออน
ไหนไหนไหน
ว้าย
คนระวังนะ อย่าถ่ายหัวนะ
ถอย
ดูดิ ตาบอดไม่เห็นเพื่อนตัวเอง คุณระวัง มันเดินเข้าไปทางทางนึง คุณระวัง
Dandy มันจ้องอะไรไม่รู้ของมัน
ไม่จองเพื่อนตัวเองเนี่ยเพื่อนตัวเองอยู่เนี่ย ดูดิดูมันดิ
คุณเห็นสายฟ้าที่ Dandy ไหม
เห็นอันนั้นนะคุณ ตึงตึง
ผมเห็นแดนดี้ไลออน
ตึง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 
อย่าติดลิขสิทธิ์นะโบ
อะไรของเปิดเสียงแค่เนี้ย
แต่ผมเปิดเสียงโคตรดัง
คุณนะอยู่ใกล้ผมคุณต้องลดเสียงเดี๋ยวนี้
ผมเห็น
เห็นคุณนะ
พิญญาตาปาติ
รู้ไหมอะไรที่มันช่วยคุณได้
พิญญาตา
ไม่ใช่
คุณเชื่อไหมทำยาตาแปลว่าพิญญาตา โบมาชั้นหกเลยเหรอ
โอ้โบโหดเกิน โบโมโหเกินละ นี่ขนาดเพื่อนตัว
โบวิ่งด้วย
เมื่อกี้กดเครื่องถูกละ โบเขาวิ่งใช่ไหม แล้วโบเดินถอยหลังไหมหรือเดินต่อ
เขาเดินถอยหลัง
โอ้
แล้วก็มาหาผมอีกเลย
เพื่อน กันไม่ว่านานเท่าไหร่ก็เพื่อนกัน
มันจบแล้วเว้ย
จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไหร่ก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เยือนกัน
ระวังดอกเต้นดีไลออนนะ
อุ้ย ไอ้นี่
เว้ย
อ้าว เฮล ไอ้นี่เฮล ด่วนด่วนด่วน
ยัตตา
ไอ้ดอกแดนดีไลออนนี่มันจะมาหาผม
คุณยัตตาเขาเป็น Dandy หรือไงเนี่ยวิ่งมาหาเครื่องแบบโคตรรวดเร็ว
What เลยคุณกดเครื่องพลาดแน่เลยผมว่า
ใช่
ใช่ไหมแต่ทำไมไอแดนดีไลออนมันไม่ได้ยินอ่ะ
ก็มันไล่คุณอยู่อ่ะ
อย่านะ โอ้โอ้ my god
ได้มา
ไม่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 สิบแปดบวกห้า ไม่จริงยาท่าถึงต้องต้มไข่แดนดี้ จริงๆแล้วมันไปไหนเนี่ย
มันอยู่ใกล้ผมมากแล้วมันก็เดินถอยหลัง
ชิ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 
มันไม่ได้เดินถอยหลังนะมันเดินกลับหลัง
หันหนึ่งสองคุณแพบเบิลยังโหดกว่าคุณสร้างโลกอีกอะ
ผู้สร้างโลกวิ่งโคตรช้า
ไม่ ไม่ใช่คุณสร้างโลกดูเห็นไม่ไกลเลย ไม่เห็นแบบแทบไม่ไกลอะ
แต่แพมโบดูนะแพมโบ ออกมา
โคตรไกลอะ
แล้วแม่งวิ่งโคตรเร็วนะดูใหม่นะดูใหม่นะดูใหม่นะ ออกจากที่ซ่อนห้องห้อง
เออมันน่ากลัวจริงๆว่ะจะเจอแพบโบเนี่ยน่ากลัวน่ากลัว เจอชั้นไหนชั้นนั้นมรณะแน่นอน นี่ไงแพบโบ day in day out ไง playing on ปีอะไรวะแค่ไม่เห็น แพบโบ in day out มันวิ่งไหม
วิ่ง โว้ย
อะไรอะไรผม
แดนดีไลออนเห็นผม
ยิงเหรอ Habbo in day out playing on
คุณผม เหมือนต้องฆ่าตัวตาย
สี่เดือนสิบสี่ฮะ นี่มันไม่ มันไม่จริงใช่ไหม ปีสองพันยี่สองพันหนึ่งวัดเกือบตรงกับวันเกิดของผมแต่แค่ปีไม่ตรงเฮ้ยเดินเอง เฮ้ย ดีอ่ะ ดีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไป ให้เพื่อนตัวเองมา มามามา นุ่ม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 ไอเดนนี่
คุณ
ว้าว คุณได้ด้วยเหรอผมเทียบไม่ได้เลย เฮ้ย แดนดี้
ลูกกระตาแดนดีพัน
ปั๊มจบแล้วพูดผลลัพธ์อะไรตัวคนพร้อมได้
ดูนี่ดู
ตัวทีวีเซ่คน
คุณ คุณดูนี่
คุณได้รับจบแล้วตรงนี้เรา
ผมมีแดนดี้พัน
รับเล่นผู้ชม
บัตรของแดนดี้
กับผมเลย
ขอดู research บัตรสำรวยหน่อย และตาต่อไป
นี่เรามาดู research กันเลยดีกว่า เรื่องการ research เนี่ยเราจะเล่น ผมบอกเลยตัวธรรมดามีโอกาสการเจอมากแทบโบอีเดเอานี่มันเล่นตรงมาดีเลยนะ เฮ้ย เข้าตามนี่ไงวะเนี่ย
จะได้อีกตาไหม
ตืบ
โอ้
แปดสิบห้าแปดสิบห้าบวกสิบสี่
เหลือหนึ่ง
เก้าสิบเก้าเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
<laughs>
เอาเหลือมันไว้ทำไม ทำไมต้องเหลืออีกแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าต้องเจอสามรอบ ไม่น่าก็ใช้โรสเตอร์ซะ
จอโรเจอร์นั่นแหละ ไป
เล่นกันต่อ
ซื้อโรเจอร์ดีกว่า ไป
ไปเล่นต่อไหม
เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นทีหลัง นี่เรามาซื้อโรเจอร์ โรเจอร์มันได้ research Dandy คูณสอง แต่ผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะอะไรรู้ไหมมันก็ขายของไม่ดี เพราะว่าถ้าเราเล่นไอ้ตัวเนี้ย มันขายของโคตรดี ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม แต่
ไปเล่นกันต่อ
แต่ก็ต้องเกี่ยว เอ้ยโบ
นี่มา
ไปสิทีฟไลท์นี่มันยังไม่ถูกลบ แต่เราไม่ลบมันหรอก ของดี
ตาต่อไปผมจะเล่นทีเก
ก็นะทุกคน คลิปนี้ขอจบเป็นเพียงเท่านี้สำหรับการฟาร์มนะทุกคน ก็นะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคน แล้วก็กด subscribe ให้ผมเอ้ย แล้วก็กด sub แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย
ก็เอ้ย
สวัสดีครับ